สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเพื่อนครับ หลังจากที่ผมซ่อมตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเทสกัน ก็ปรากฏว่าตัว ไมค์ฝั่ง ด้านขวาหรือตัว อาร์ นี่ครับ ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็วัดวอย ของตัวไมค์ปรากฏว่าวอยขาดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะมา ซ่อมกันนะเพื่อนนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เทสวอยให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการเปลี่ยนวอยหรือว่าการเช็คว่าวอย ของไมค์ดีเสียยังไงนะครับเพื่อนนะเนี่ยผมจะเช็คทั้งสองตัวเลยครับ จะมีตัวหนึ่งดีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตั้งไปที่ โหมดมีเสียงนะครับ นี่นะครับ ก็วัดเลยครับเพื่อนๆครับ แดงบวกดำลบครับ เพื่อนๆดูที่มิเตอร์นะครับ นะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าวอยตัวนี้ขาดนะเพื่อนนะ นะครับ นะครับ สลับยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้คือขาดเสียนะครับมาดูตัวดีครับว่าจะเป็นไงนะครับ ตัวดีนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ขึ้นอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ไม่ว่าเราจะสลับสายยังไง ก็จะต้องขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ห้าร้อยกว่านะครับ แสดงว่าตัวนี้ดีนะครับ ทีนี้ ไมค์จะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับวอยด้วยนะครับเพื่อนครับวอยตัว รับส่งสัญญาณตัวนี้นะไอตัวที่เราพูดลงไปเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมถอดออกมานะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ถามว่า จะพันใหม่หรือจะซ่อมนะเพื่อนนะ พอดีผมมีอะไรเก่าๆอยู่ฮะเดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนแล้วเอาไปเทสกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนนะ นี่ครับผมก็มีอะไรเก่าๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ลอยเดี่ยวนะเพื่อนนะ เนี่ยเป็นไมค์ลอยเดี่ยว เดี๋ยวผมจะมาเช็คดูครับว่า วอยเขาดีหรือเปล่าครับ ดีหรือเสียยังไงนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นวอย คนละเกรดกับตัวที่ ตัวที่มากับเครื่องของตัวไมค์ลอยคู่เลยนะครับ เดี๋ยวลองวัดกันว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ก็ตั้งไปที่โหมดมีเสียงเหมือนเดิมกันเพื่อนครับ อ่ะอันนี้วอยก็ขาดด้วยนะใช้ไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้กันเพื่อน อืมขาดใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะ เก็บไว้เป็นอะไรต่อไปครับ นึกว่าจะได้ตัวนี้ซะแล้วนะครับ เก็บไปครับเอามาไล่ตัวต่อไปนะครับมาลองดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไมค์สายนะครับ อันนี้ก็สายเขาเสียนะครับ ก็เลย ทิ้งไว้ อันนี้เป็นไมค์ที่แถมมากับลำโพงบลูทูธนะครับ ผมจะแกะออกมา พร้อมกันอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวมาวัดตัว ไมค์ที่แถมมากับลำโพงบลูทูธก่อนนะครับ นี่ครับวอยเขา จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับ วิ่งขึ้นมาอยู่ที่ ลืมเปิด นะฮะอันนี้ไม่ขาดนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณ ประมาณ นะฮะประมาณร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบถือว่าต่ำนะครับเพื่อนนะ เพราะว่า ไมค์ลอยคู่มันประมาณห้าร้อยกว่าแล้วนะเพื่อนนะแสดงว่าเสียงนี้คืออาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้ใช้ได้ครับเพื่อนครับนี่ครับ ใกล้เคียงครับอันนี้เป็นไมค์ของยี่ห้อ ไอ พี นะครับเป็นไมค์สายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวอยของตัวนี้มาใส่แทน ตัวนี้นะเพื่อนนะ โอ้โหนี่ก็ติดกาวยางไว้นะครับ ก็ดึงออกมาเลยครับเพื่อนครับ บวกด้านซ้ายครับเพื่อนก็จำบวกด้านซ้ายครับ เนี่ยวิธี เปลี่ยนจริงๆวอยเฉพาะตัววอยก็มีขายนะเพื่อนนะ ในเน็ตก็มีขายนะครับ เพื่อนไม่มีอะไรเหมือนผมก็ ซื้อในเน็ตได้ครับ ตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกิน ห้าสิบบาทนะครับ วอยตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดดีๆวอยที่มียี่ห้อดีๆนะครับ ก็จะแพงหน่อยนะเพื่อนนะ อย่างเป็นวอยของ Pioneer นี่ครับก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาท นี่ครับ เพื่อนก็ใส่เข้าไปเลยครับ เพราะว่าตัวเครื่องรับส่งสัญญาณ เขาวิ่งไปหาตัว control นะครับตัวไมค์ แต่ว่าพอเราพูดแล้วไม่มีเสียงไงเพื่อนนะครับ ผมก็เลยมาวัดดูอ่ะวอยขาดเองนะครับ ก็เป็นสอง สองเด้งเลยครับ เก็บไปนาน บางที วอยที่ขาดนี้ อาจจะ เกิดจากทำตกทำร่วง นะเพื่อนนะ ทำตกทำร่วงเนี่ยก็มีผลนะครับเพราะว่าข้างในนี้เป็น ทองแดงเล็กๆเองครับเพื่อน นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเทสกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็มาต่อเข้ากับชุดเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนวอยนะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะมาเทสกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมก็จะเปิด power amp นะครับ แล้วก็จะเปิดไมค์นะครับ มีไฟขึ้นนะครับ อันนี้คือเสียงด้านซ้ายนะครับด้านนี้นะครับเพื่อนนะ เปิดนะครับติดนะครับเพราะ ติดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเสียงด้านขวานะครับเพื่อนนะที่ตัวนี้ตัวที่เราเปลี่ยนวอยนะครับ เปลี่ยนวอยข้างในใหม่นะครับ เอาเป็นวอยของไมค์สายนะครับมาใส่นะครับ เนี่ยติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสียงนะครับ ติดทั้งสองตัวนะครับเปิดทั้งสองตัวพร้อมกันนะครับ ติดแล้วนะครับ ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ นะครับ นะครับใช้งานได้ทั้งสองตัวแล้วครับเพื่อนครับนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนวอยก็ง่ายๆครับ เพื่อนจะสั่งซื้อก็ได้ครับ ไม่มีก็ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับเผื่อผมมี อะไรเก่าๆอยู่ก็ มาแบ่งปันกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ครับด้านล่างนะครับ ก็เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการซ่อมไมค์ก็คอมเมนต์มาได้ครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับ สำหรับการเปลี่ยนวอยของไมค์ไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยไมค์สายนะเพื่อนก็หลักการเปลี่ยนเหมือนกันครับ อ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ